ค่ะท่านผู้ชมทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมตั้นเกมออนไลน์กันนั่นเองนะครับ ซึ่งผมไม่ได้เล่นเมล่อนPIAYกาว ไม่ไม่ได้ถ่ายคลิปเมล่อนPIAYกาวนานเลยกลับมาอีกทีทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย หลอนเนี่ยโคตรหลอนเลยอะ หลอนจะจัดเลยจัดรีบกระจัดรีบ จัดการมันทิ้งค่ะโอเค เมื่อกี้พูดผิดโอเคเราจะไม่ได้กำจัดมันจะฆ่ามันทิ้งนะครับ เดี๋ยว เตรียมตัวแหลกได้แต่ผมจะไม่แหลกแน่นอนเพราะว่าผมจะทำอย่างนี้จะแหลก หลอนมากๆเลยโอ้โห ทำไมมันหลอนอย่างนี้เนี่ยเนี่ย หลอนจะจัดเลย นี่แหละโอ้ยังหลอนอีก ทำไมมันหลอนจังดูซิกล้อง ซี ซี ที วี กลับมายัง <coughs> กล้อง ซี ซี ที วี ยังไม่กลับมาเลย หายไปแล้วไอ้กล่องอันนั้น จืบ เอาโคจงไปเออฟาดขึ้นไปเลย โอ้หักเลย ถ้าเรานี้มา โอ้ประตูเละเละเละเลย มันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยโอ้ ผมว่ามันหลอนแล้วเนี่ยมองมาที่เราเนี่ย อือหือ ใส่หน้ากากไป โอเคกับปกติละ <laughs> ยังหลอนอยู่ ช่วยด้วย ยังหลอนอยู่เลย โอ้โห มันเป็นวันอะไรกันเนี่ยเออช่วยด้วย มันหลอนจังเลย ช่วยด้วยทำไมมันหลอนอย่างนี้เนี่ย เย่มันมีตาเดียวแล้วอะ โอ้โห ระเบิดมาจัดการมัน โอเคถ้าคนใส่ยากันไฟจะเป็นยังไงอะ ก่อนอื่นลบป๊อปคอร์นลบป๊อปคอร์นออกไปก่อน แล้วเอาระเบิดฟาดใส่หน้าดูซิจะเป็นยังไงจะไฟไหม้หรือเปล่า โอ้หลอนยังมองเราได้อยู่เฮ้ยทุกคนมันไม่มีตายังมีตาอยู่ เดี๋ยวผมจะทำให้มันเป็นกระดูกทั้งหมดดูนะเขาจะเป็นยังไง ผมจะนำมันเข้าเครื่องอันนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยไอเครื่องเนี้ย เอากดผิดแฮะ โอ้ โยนว่าเขาติดสติกเกอร์ไว้ที่หลังมันนะโอ้โห โอ้ รู้สึกกระตุกนิดนึงแต่เมื่อก่อนที่อัปเดตอันนี้มาแรกๆก็คือขนาดยากันไฟยังเอาไม่อยู่แล้วเอามาตายยังเป็นตัวไอเนี่ยเลย โอ้ อุ้ยแตงโมรู้สึกติดเลย โอ้โอ้ งั้นจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย